สวัสดีค่ะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้เมนูนำเสนอนะคะ แจ่วบองปลาร้านะคะ มีปลาร้าปลาสร้อยนะคะ ที่ครูกุ๊กสรรหามาคัดสรรหามาให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ขายกระปุกละ ห้าสิบบาทค่ะ มีเนื้อปลาร้าเต็มตัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาร้าปลาสร้อยนะคะ กระปุกละ ห้าสิบบาทคุ้มจริงๆนะคะ อ่าแล้วก็ทานกับผักนะคะ ผักลวก มาดูสิคะว่า ถ้าใครบอกว่าเอ๊ะทานข้าวยากๆนะคะ ลองมากินฝีมือตำแจ่วบองที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ กับปลาร้านะคะ <laughs> ขอบอกว่าแซ่บเบอร์ปลาร้านี่ก็ฉีกเป็นตัวเลยด้วยค่ะนี่มาดูใกล้ๆหน่อย กินไม่ได้เลยค่ะ จะต้อง นี่เคล็ดลับความสวยอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าใครมาซื้อไปทานนะคะ แล้วก็ฉีกปลาร้าเหมือนครูกุ๊กเนี่ย ขอบอกว่าสวยทุกคนนะคะ สวยๆทุกคนเลย อืมก็ลวก ลวกดอกข่า อืม อันนี้ก็ขาอ่อน อืม ดูนะคะ ปลาร้าต้องฉีกด้วยค่ะ ฉีกเป็นตัวเป็นตัวเลย กินกับแจ่วนี่สุดยอดเลยนะคะ ฟินที่สุดเลย อืม อันนี้ลวก ลวกผักชะอม หรือว่าบ้านเราเรียกว่าผักขาเนาะค่ะเนาะ ผักอะไรชื่อเพราะเพราะผักขาวะท่าน กินจะอมกับแซ่บอือหือ เบิ่งแน่ค่ะเนี่ย กระปุกละห้าสิบบาท ปลาแดกเอียงก็มาแซ่บให้แซ่บขาดเลยค่ะ ปลาแดกปลาสอยเด้อค่ะเด้อ อืม ดอกแค่ฝอยก็เก็บอยู่หลังบ้าน ปลาแดกค่ะ ปลาแดกฉีกๆเบิ่งแน่พี่ก็มาดูใกล้ๆหน่อยลูก อืมนั่นนะคะ ฉีกปลาแดกไว้ คุยลงไปก็แจวเลยค่ะ แจวบองแซ่บ อืม ดอกแคตอนนี้ยังเยอะอยู่นะ อืม แซ่บให้แซ่บขาดค่ะ เชิญนะคะ ปลาร้าปลาสร้อยที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ